กิ่งไม้ก็ได้เริ่มมีใบเขียวผลิขึ้นมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ใบไม้เป็นบางต้นบางชนิดก็ได้ผลิใบแตกยอดขึ้นมา ภาพบรรยากาศ ณ วันนี้ สังเกตดูปลายไม้และยอดไม้ค่ะ เริ่มมีสีเขียวๆอ่อนๆเหลืองๆขึ้นมานิดๆ เพราะว่าใบไม้เริ่มผลิแล้วค่ะ โอ้ย ใกล้จวนจะได้เข้าป่าเก็บเห็ดผึ้งกันแล้ว หน่อไม้ริมรั้วของแม่บ้านก็ใกล้เวลาจะได้แทงยอดขึ้นมาให้ได้เก็บอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ
I'm training my pet ant.
Yes, lovely.
Not
น่ะค่ะ ใต้พุ่มไม้พุ่มนี่ค่ะ คือหน่อไม้บ่มีกอของแม่บ้าน อีกประมาณบ่กี่เดือน ประมาณจูน นี่แหละค่ะ หน่อไม้ก็จะแทงยอดขึ้นมา ดูกิ่งไม้สิคะ กิ่งไม้ค่ะ เขียวแล้วค่ะ แตกยอดขึ้นมาแล้วค่ะ เห็นบ่ เดี๋ยวแม่บ้านจะพาเดินดูรอบๆริมรั้วบ้านนะคะ ว่ามีดอกไม้หยังขึ้นมาแน่ ปะ ไปกันเลยจ้ะ เดินชมริมรั้วดอกไม้กันค่ะ
This is a whole perfect thing.
สีขาวๆนี่ก็คือดอกไม้ป่าค่ะ สีชมพูนิดๆหน่อยๆ over there คือดอกไม้ริมรั้วของแม่บ้านลงมือปลูกเองกับมือเลยค่ะพี่น้องค่ะ ว้าว บานสะพรั่งเต็มที่แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ
Bees.
ปางปลูกเองค่ะ เนี่ย ปางปลูกเองนะคะ นี่คือต้นสะเดา ต้นสะเดาฝรั่งค่ะ แต่ยังทันกำลังแทงยอดเนี่ยค่ะ กำลังจะผลิค่ะ คือสะเดาฝรั่ง แต่ว่าบ่ทันกวางป่าค่ะ กวางป่านี่ชอบมาก ชอบมากัดแทะกินไปก่อนค่ะ เฮามาช้า เฮามาช้านิดหน่อยกะบ่ทันค่ะ เพราะว่า เนี่ย ณลินก็ชอบดอกไม้ แม่บ้านก็ชอบดอกไม้ค่ะ ทุกอย่างกำลังผลิค่ะ ใบไม้กำลังผลิ ดอกไม้ป่าสีขาวๆก็ได้บานเต็มที่แล้วเนาะค่ะ ดอกฟันสิงโตก็ได้เหลืองเต็มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นะ ตามถนนหนทาง ดอกสีม่วงๆนี่ก็คือดอกอัญชันป่าค่ะพี่น้อง ดอกอัญชันฝรั่งเนาะค่ะเนาะ เนี่ย อัญชันฝรั่งนะคะ นี่คือป่าหลังบ้านนะคะ ป่าหลังบ้าน จะมีเห็ดผึ้ง แล้วก็เห็ดน้ำหมาก เห็ดแดง ขึ้นตามป่าเนี่ยค่ะ แต่ตอนนี้ยังทันได้ขึ้นค่ะ ประมาณเดือนหน้าได้เก็บค่ะ นี่คือดอกฟันสิงโตค่ะเพื่อนๆ ดอกฟันสิงโต เขาจะเรียกว่า เนี่ยค่ะ ใบที่เขาเอาไปแกงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าในสนามหญ้าบ้านแม่บ้านบ่ค่อยงามนะคะ ต้นไม่ค่อยใหญ่ เพราะว่าเขาใส่ปุ๋ยฆ่าพวกนี้ให้มันตายนะคะ ใบไม้กำลังผลิสวยงามเลยทีเดียว อีกบ่กี่อาทิตย์จะบ่เห็นในสภาพนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ จะมีใบไม้ขึ้นเขียวเต็ม เพราะว่ามันจะเข้าฤดูซัมเมอร์แล้ว ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงสปริงอยู่ค่ะ นี่คือป่าเห็ดหลังบ้านค่ะ คลิปเก่าๆที่แม่บ้านเคยลงไปให้เพื่อนๆดู แม่บ้านก็จะมาเก็บเห็ดในป่าหลังบ้านนี่มั่ง แล้วก็จะไปอีกป่าหนึ่ง ขับรถไปประมาณ 5 นาทีก็ถึงค่ะ เป็นป่าสงวน ให้คนไปเดินออกกำลังกาย แต่ว่าแม่บ้านไปเดินออกกำลังกาย แล้วก็เก็บเห็ดป่ามากินมาแกงนำค่ะ อันใดที่มันกินได้เนาะ เนี่ยค่ะ ป่าหลังบ้านจริงๆค่ะ ตอนที่แม่บ้านย้ายมาอยู่ใหม่ๆนะคะ ย้ายมาอยู่ใหม่ๆนะคะ เห็ดผึ้งขึ้นหลายมาก แต่ตอนนี้บ่ค่อยขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่ามันจั่งใดแม่บ้านก็บ่เข้าใจว่าบ่ค่อยขึ้นหลายคือแต่ตอนย้ายมาอยู่ใหม่ๆเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือเป็นที่ดินของแม่บ้านเองค่ะ แม่บ้านอยากขึ้นมาเดิน อยากเข้ามาเดินตอนใดก็ได้ เพราะว่าเป็นที่ดินของแม่บ้านตรงหินนะคะ โขดหินนะคือรั้วเป็นอีกที่ของคนอื่นล่ะค่ะ ตรงนี้ก็ไปโน่นค่ะ ก็เป็นที่ของคนอื่นที่ริมรั้วยาวๆ เป็นกองหินค่ะ ริมรั้วบ้านก็จะเป็นหินโขดนู่นค่ะ สังเกตได้ตรงโน้นนะคะ นะคะ จะเป็นโขดหินยาวลงไปนะคะ เนี่ยคือรั้วริมบ้านค่ะ ที่เป็นโขดหินนะคะ เป็นป่าเห็ดหลังบ้านเราเนาะค่ะเนาะ เฮาอยากขึ้นมาเดินตอนใด เฮาอยากขึ้นมาเก็บเห็ดตอนใดก็ขึ้นมาได้ เราบ่ต้องเกรงใจ เพราะว่ามันบ่ได้เป็นที่ดินของคนอื่น แต่ป่าเห็ดหน้าบ้านนะคะ ป่าเห็ดหน้าบ้านตรงโน้นค่ะ ตรงตู้จดหมายตรงโน้นนะคะ เป็นป่าเห็ดที่ปางชอบเข้าไปเก็บมากค่ะ ปีนี้คงบ่ได้เข้าไปเดินเก็บแล้วค่ะ เพราะว่ามีคนซื้อเปลี่ยนมือค่ะ ก็คือเพื่อนบ้านนั่นแหละค่ะ เพื่อนบ้านหลังนั่นนะคะ หลังสุดท้ายนะคะ เพิ่นซื้อเอาที่ดินตรงข้ามค่ะ ก็เลยบ่กล้าเข้าไปเดิน เพราะว่าเป็นที่ดินของเขา ของเพื่อนบ้าน เฮาก็จะเข้าไปเดินโดยที่ตามใจเฮาอยากเข้าไปเดินเลย มันก็บ่ได้นะคะ มันก็ไม่ได้ค่ะ เราต้องเกรงใจเพื่อนเนี่ยค่ะ ณลินไปโรงเรียนครึ่งวันค่ะ วันนี้มีเรียนครึ่งวัน เลิกเรียนมากันนี่แหละค่ะ แม่บ้านก็จะออกมา พามาเดินก่อนจะเข้าบ้านไปกินอาหารเที่ยง แล้วก็อ่านหนังสือทำการบ้านให้เรียบร้อย แล้วก็เล่นได้ตามสบาย เวลาทำการบ้านเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ฤดูกำลังผลิเลยค่ะ ใบมงใบไม้กำลังผลิ แต่ว่าดอกเห็ดยังทันได้เจอค่ะ เนี่ย ยอดกระเทียมป่าค่ะพี่น้อง ยอดกระเทียมป่ากำลังขึ้น ทางบ้านปางกระเทียมป่ายังทันได้ขึ้นดี ยังทันได้แทงยอดขึ้นมาเลยค่ะ แม้แต่กระเทียม แม้แต่อะหยังล่ะ ผักเสี้ยนฝรั่งก็ยังทันได้ขึ้นค่ะ ในที่หมู่บ้านในที่แม่ปางอยู่นี่เนาะค่ะ ผักเสี้ยนฝรั่งจะขึ้นตรงที่นิวยอร์ก ตรงที่บูสเตอร์บ้านแม่ย่าค่ะ แถวบ้านแม่บ้านยังทันได้ขึ้นดีค่ะ นี่แหละค่ะ ความสุขของเด็กน้อยเนาะค่ะ เวลามีใบไม้กิ่งไม้ถอดยอดขึ้นมา นางก็จะชอบมาเก็บ มาเด็ดเล่นประมาณนี้ น้องณลินเป็นคนที่ชอบเดินป่า แล้วก็ชอบหาดูสิ่งแวดล้อมธรรมชาติที่มีตามป่าตามเขาประมาณนี้ค่ะ
Hold my stuff.